นี่คุณขาปั๊วะจ้า คือแบบ มันปั๊วะมากมันดีมากแม่ใครที่มีปัญหาแบบว่า รักแร้ดำ รักแร้มีกลิ่น อย่างจ้าเนี่ยจ้าเป็นคนที่กลิ่นตัวแรงมากแต่ตั้งแต่จะรู้จักปั๊วะนะโอ้โหแม่คือแบบเฉิดฉายมั่นใจมากเพราะว่าเขาระงับกลิ่นจ๊ะได้แบบเป็นวันๆอ่ะเออใช้ไปปุ๊บ จะไม่มีกลิ่นตัว อันนี้ดีจริงๆใครที่มีหนังไก่นะคะใครที่มีหนังไก่นะคะเขาก็ช่วยได้คุณขาแล้วที่สำคัญเลยนะข้อศอกดำเข่าดำตูดดำขาหนีบผู้หญิงดำเขาช่วยได้ เห็นผลแน่นอนปั๊วะจริงๆตัวนี้มันเลิศมากๆจะ confirm เพราะว่าจะใช้จริงๆใช้ทุกวันอันนี้ใกล้หมดแล้วแม่ จริงๆใกล้หมดแล้ว เลิศค่ะปั๊วะ ตำเลยจ้ะแม่ตำเลยจ้ะ